สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฟันซียูแล้ววันนี้อยู่มาอยู่กันในเกม Roblox โหมดโหมดแล้ววะคิว โหมดแล้ววะ
โหมดอ่าแบ็คกี้วิสาดแบบแบ็คกี้วิสาดครับ
โหมดโหมดเฮียฟังรู้เรื่องไอสัตว์ฟังเหมือนวิทยุสื่อสาร
แบ็คกี้วิสาด แบ็คกี้วิสาดอะชื่อเกมอะชื่อแบบอะ
เอย เออเอาไงก็ได้เฮียอุ้ยอุ้ยตัวตัวเฮียอะไรน่ากลัวใช่ไหม
เอ้ยเพื่อนเพื่อนอยู่ไหน
ไหน มึงอยู่ไหนเนี่ย
นี่กูว่าเห็นกูไหม
ไหน
กูยาแป๊บ
ไหน
อยู่ไหนอยู่ไหน
กูอยู่ตรง
อยู่ไหน
กูอยู่ตรงจุด checkpoint กูอะมึงอยู่ไหนเนี่ย
กระโดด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 เห็นให้มึงเห็นไหมเห็นให้กูเห็นไหม
เนี่ยกูโดดอยู่เนี่ย
อ่าอะไรเห็นกูยังกูเดินมาแล้ว
ไหนมึงอยู่ไหนอ๋อนั่นที่เขียวๆน่ะ ไอ้เหี้ยมนุษย์โถส้วมไอ้สัตว์
โทเลแมน
มนุษย์โถขี้ มีขี้บนหัวเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยตามมาตามมาตามมา
มัน
ตามมาตามมาระวังมีเพื่อนอยู่ข้างหลังไม่ไม่น่ากลัวเลย
ไอ้ตัวตัวเหี้ยนั่นนะสีดำมันนะ เอาเอาหายไปไหนอะ
มานี่ตามกูมา ตามกูมาเดี๋ยวกูพาไปเอาของเลย
โหมดนี้มันให้ทำอะไรวะเกมเนี้ย
เอาของก่อน เดี๋ยวให้ให้ปรุงยาเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูพาไปหาของ
ให้ปรุงยาอะ เด็กช่างทำของ
อ่าใช่ เดี๋ยวกูพาไปหาของเนี่ยแดกขึ้นนี่ก่อนนะ
อันนี้คืออะไรมีนีโม่ด้วยโอ้ มีระเบิดด้วยมึง
เอาแดกแดกแดก
ไหน
เอาเอาเอา กินขึ้นมาแล้วมันจะเขียนว่ายูสมึงก็กดเอฟไปเลย
ไหนกินยังไงแดกแล้ว
อ่าอะไรแหละ
โอ้ยอย่างเงี้ย <gasps> โอ้ยแห้งจิ๋วไอ้เหี้ยกลัวไปเลย
ตามมาตามมา เฮ้ยตามมาตามมา
วี
ตามตามกูมา
ไปไปแล้วจ้า
นี่นี่มึงเห็นข้างล่างมึงเห็นตรงนี้มึงเห็นไดนาไมต์ไหมเห็นไดนาไมต์ไหม
เฮ้ย ไหนเนี่ย
เห็นไดนาไมต์หยิบหยิบ
ระเบิดได้นะเดินทำไม
หยิบไดนาไมต์หยิบไดนาไมต์
ทำไม
ไดนาไมต์
อ่ะเก็บแล้ว
อ่ะแล้วแล้วกดที่ teleport เห็นตรงข้างๆไหมกด teleport กลับที่มึง
เอาทิ้งไปแล้วเอา
เอาทิ้งทำเหี้ยอะไรเก็บมา
มันได้ทำอะไรนะ
แล้วกด teleport กด teleport ที่เดิม กลับบ้านมึงอ่ะกลับ teleport บ้านมึงอ่ะ
teleport teleport
แต่บ้านอย่าวางนะเนี่ยฆ่าตัวตายของเหี้ยอะไรกลับ
เอาเอา
teleport กด teleport
กูกดผิด
อันที่สามอ่ะ
โอเคมาเอาระเบิดไม่เอามาด้วยเอา
เวลาของเหี้ยอะไร
ระเบิด
อะไรกูไปให้อะไร
ระเบิดไม่ได้มาด้วยแป๊บนึงแล้วมันปรุงยาไงกูอยากปรุงยา กูอยากปรุงยามากเลย
เออทำให้ไม่มึงอยู่ไหนเนี่ย
กูอยู่ที่จุดกูเนี่ย
นี่เพื่อนเพื่อน
ไหนไอ้อุ้ยน่ากลัวการ
เอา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 ไปใส่นี่เอาวางนี่เอาวางนี่เอาวาง
ไอ้เหี้ยการเคลื่อนไหวมันน่ากลัวชิบหายเลย
หยิบวางนี่วางนี่วางนี่ก่อนวางนี่ก่อน
ไหน
วางนี่ก่อนวางเนี่ยเออวางนี่ก่อน
เอาใส่ใส่หม้อไปเลย
ไม่ใช่ใส่ไม่ใช่ใส่คู่เอาใส่ได้ด้วย
เอาเอา ใส่ไปแล้วเออใส่ไปแล้วเนี่ยกระโดดลงหม้อไปเลยต้มยำ
เออแล้วมึงก็ spawn แล้วมึงก็
น้ำซุป
spawn
แล้วก็ทำอะไรต่อ เอาอะไรอีก หยิบอะไรได้บ้างมาตรง เนี้ย
spawn spawn
โอ้โหต้องใช้เพชรซื้อโอ้โห
หยิบวางอาหาร
หลักพันหลักเจ็ดร้อยโอ้โห ไหนแล้วมึงอยู่ไหนนี่ อ๋อ
กูจะปรุงอยู่กูปรุงยาให้มึง
อะไรที่นั่นมันแดกแล้วเข้าไปมันถึงได้คันสี่ขางั้น หยองแหยง บินไปเลย เอ้ยมันบินได้ มันบินมันบินไปได้เหี้ย เกมนี้มีแต่เหี้ยอะไรก็ไม่รู้ไอสัตว์สารพัดประโยชน์เลย เฮ้ย
ยากินยา
ไหน
ยากินยา
ไอ้นี่ยาอะไร ดื่ม เฮ้ยเหี้ยกูกลายเป็นตัวอะไรไปแล้ว เฮ้ยล่องหน
ไอ้ตัว
เฮ้ยมนุษย์ล่องหนไง
ไอ้ตัว
มนุษย์ล่องหน ตีเถอะ
เอ้ย เอ้ยกูบูมนะ เอ้ยมาต่อยกูมาต่อยกู
ไหน ต่อยได้เหรอเอาเอาหายไปไหนอะ
มาเลย มาเลยมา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 หากูมาหากู
ไหนวะแล้วมึงอยู่ไหนนี่
ไม่ถึงทำอยู่หรอก
ไหนวะ
ยาแป๊บ
นู่นเหรอ ไหนมึงวะ ไหนมึงอะ
เด็กกูโดนอยู่ไหนนะ
อ๋อเนี่ยเจอแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เดินมาเดินมา
มัน โอเค
มามาต่อยกันมา
มึงเอาร่างกายกูกลับคืนมาก่อน
ต่อยกัน เดินเล่นกันดิ
เอาเอาเอาจมดิน
เดินกันดิ
มึงเอาร่างกายกูกลับมาก่อนไอ้เหี้ย
reset ดิคน reset
reset นะโอเค
อ่า reset อยู่ไหนละ
เออ
อ่านี่นี่นี่ฮะ อ่า
ไหนนี่
มาต่อยกันนะ
มาดื่ม
กินแล้วมาต่อยกัน
อู้
เอาไป
เฮ้ยแล้วทำไมกูกดต่อยไม่ได้วะมันเกิดอะไรขึ้นอ๋อนี่ต่อยได้แล้ว มาไอสัตว์มาสังเวียนลักกี้ ตื้อตื้อตื้อโอ้ยตกใจมาฮึบฮึบมาดิมาดิอ้าวอ้าว
ไงกระจอกกระจอก
จอโป้ กูทำอะไรไม่ได้เลย
จอกจอก
เอ๊ะแล้วมันปรุงยาไงอ่ะกูอยาก
จอกไปเลยกระจอก
โอ้ยกูได้ยาขึ้นมาแล้ว
ใครต่อยกู
ไหนลองดื่มดิ
ใครต่อยกูอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นยานี้ทำอะไรได้วะ อ้าวอ้าว
อะไรทำไม
กูกูแดกยาเลยทำไมเข้าไปกูตัวระเบิดตายหาไปเลยเหี้ย นี่ Mister Krabs Mister Krabs
ใช่เหรอ
เออดูดิ Mister Krabs
นี่เลย
นี่นี่อยู่ที่กูนี่อยู่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้มิดเอ้า ไม่มีตาดำเหรอวะ เนี่ย Mister Krabs มึงดูดิ Mister Krabs อยู่นี่มึงไปไหนแล้วมึงอยู่ไหนนี่
ไอ้ยังไม่
<laughs> Mister Krabs
ตามมาตามมาเพื่อน
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยคิวคิวกูจะลมควันด้วย
ตามมาตามมา
เฮ้ยมึงรู้จักบ๊อบมาเล่ป่ะ เนี่ยเดี๋ยวกูจะแดกอันนี้เข้าไปเว้ยแล้วกูจะมีควันด้วย <laughs> Smoke me every day <laughs> Smoke me every day มามากูตามอยู่กูตามอยู่ อ้าวอ้าวอ้าวตัวระเบิดตายหาไปเลยควันควันเยอะเกินไป
นี่อยู่นี่ข้างล่างหรือกดย่
ทำไมกูขึ้น
มาเข้ามาเลย
อ๋อ กดย่อตรงนี้ โอเค
เก็บเก็บเก็บ
แมงมุม
เก็บแล้วกลับที่เดิมมา
โอเค
กลับที่เดิมกลับที่เดิม
เอาเอา
คนนี้สนามแม่มึงกลับที่เดิมเออ
อ่ากูกลับมาที่เดิมอะปรุงใส่ไปเลย นี่ไง เฮ้ย น้ำยาสีดำ ดำทำบิน
เฮ้ยกูอยู่ที่เดิมดีกว่า
กินเข้าไปเลย
เรื่องเสียเวลาที่ไหน
อือหือเฮ้ยโหกล้ามใหญ่ ผิดส่วน ผิดสัดส่วนมนุษย์
ขาใหญ่
<laughs> ผิดสัดส่วนมนุษย์ เป็นแฟรงเกนสไตน์ไปแล้ว อ้าวเอาหัวระเบิดตายหาไปเลย เฮ้ย หัวระเบิด หัวระเบิดก็ยังวิ่งได้อยู่
เฮ้ยบักบัก
หัวระเบิดก็ยังวิ่งได้อยู่
เฮ้ยเขาเหรอเนี่ยคนจ๋าตลาก่อนไปแล้วเลย
เออ หัวจ๋าตัวลาก่อน เอ้ย ไม่ใช่ อันนี้ต้องตัวจ๋าหัวลาก่อน เฮ้ยเอ้ย
เฮ้ยบอสมาบอส
ไหน
บอสไผ่บอสไผ่
ไหนวะ
บอสไผ่มึงหัวขาลูกตาเลยกดยิงตรงนี้เออผ่านผ่าน
อ๋อ ใส่สมองลงไป
เอ
กินมาเลย
อ
มากูมาแล้วผมสัมผัส เอา
เฮ้ยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
กูทำกูทำอะไรไม่ได้เลยเหี้ยกูด้อยค่ามากตอนนี้ แกล้งตายแหละ
จะได้ขายอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว กู แกล้งตายแหละ
ที่หนูที่จัด
Victory เย่ชนะ เอายังเหลือเหลือยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่แหละ ด้วยร่างธรรมดาเนี่ยแหละ
เฮ้ยไปเอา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 มันตายแล้วมันตายแล้วเดี๋ยวมันจะตายแล้ว
มันจะมันจะตาย มันกำลังจะตาย นี่ตีตีนี่
เดี๋ยวมันตายแล้วมึงเอามึงเอามึงเอา มึงเอาลูกตาแล้วให้มันตายลูกศรเลยไปหยิบลูกตาเพื่อน
เฮ้ยแล้วมันได้อะไรขึ้นมาพอมดพอมดให้กับกู
เออมึงหยิบมึงหยิบมามึงหยิบมามึงหยิบมา
ไหน
มึงหยิบเลยมึงหยิบเลย มึงหยิบเลยหยิบเลย
ไหนวะ ไหน
หยิบเออหยิบแล้วก็เลยตามลูกศรมา
มันหยิบหยิบไม่ได้วะดวงตาแห่งอากาโมโต้อ๋อได้แล้วโอเค
เออสอนเอาสอนอยู่นะ
เนี่ยกูกำลังตามลูกศรมาอยู่
จะใครใครขี้เนี่ยใครขี้ออกนะใครขี้แตกละ
มันวิ่งทะลุกำแพงเข้าไปหรือว่า ก็เฮียแล้วต้องอ้อม
นี่นี่ตังยากเนี่ย โง่ชิบหาย
ก็กูเพิ่งเคยเล่นปะ
โง่
มา
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวแม่งเลย
เนี่ยแล้วก็ยึดยึดให้เหี้ยหัวหัวแก่ไอ้เหี้ยแก่อะไร
เตะ ไอ้ให้คนนี้อะโอเคให้ไปแล้ว
เหี้ยแก่เหี้ยเหี้ยแก่
ให้ไปเลย
เออเหี้ยแก่มึงได้แล้วมึงก็กลับที่เดิมกลับ
โอเค
teleport teleport
โอเค teleport กลับมาแล้วเฮ้ยได้เงินว่ะ
เออ แค่เป็นเงิน มึงสามารถทำยาบินได้โดยใช้เงินเลย
อ๋อ อ๋อไอ้ใช้เงินปรุงมันจะเป็นไอตัวบินสีเขียวเอา มันเป็นน้ำยาสีดำวะ
เอาเลยเถอะไม่ไหวละ
เอากูตัวระเบิดตายหายก็อ๋อกูเกิดมาเป็น เอา
อ้าวกูตัวหายอ่ะ
เฮ้ยแล้วทำไมกูตายอ่ะ
ก็กูบักเอา
แล้วกูตายเอาใส่เงินเข้าไป
ไอ้ที่กูบักไอ้สัส กูไม่เห็นตัวเอง
แล้วทำไมกูกินอะไรกูก็ตายหายไปหมดทุกอย่างเลยวะ คืออะไรกัน จิ้ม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 
เอาก reset ในเกมทีกูค้างเลยนะ
ฮะ
อ๋อกูหลุดอ๋อ
สวย
อ๋อกูหลุดอ๋อกูค้างอ๋อ
เนี่ยกูกินอะไรกูก็ไปกูก็ตายหาหมดทุกอย่างเลย คืออะไรกัน เกม กูขโมยส่วนผสมของบ้านอื่นได้ไหมไม่ได้อีก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
แล้วกูกินอะไรกูตายหมดทุกอย่างเลยอ่ะเอา อะไรระเบิดนะมั่วหมดละ จิ้ม เฮ้ยเอา เอาใคร คุณเป็นอะไรครับ เอก ตายเป็นเพื่อน ทำไมกูปรุงอะไรไม่ได้สักอย่างเลยเก็บหัวมาอีกอันนึงเอาโอเค ตื่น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 
เพื่อนอยู่ไหนเพื่อน
กูกำลังเอาลูกตามาส่งพ่อมดอยู่
กูอะไรมาให้กูอะไรให้ เป็นของอร่อยอร่อย ส่งตรงจาก พัสพัสมาเนีย
พักนะ
สมไม่หมด สมไม่หมด
ทำไมกูเอาลงลงตาให้หลวงพ่อไม่ได้ ทิ้งแม่งแล้วกัน
ยิงจะไปเจ๊
ปึ๊บ
เออแดกไว้โง่
ไหน
ปลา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 
ไม่ใครเขาตดจังเลยวะเป็นไร ท้องเสีย
อะ
ใครเขาตดจังเลยวะ
อะไรนะเสีย
ใครท้องเสีย
อ๋อไม่ครับเสียของมึงเหรอ
กูบอกว่าใครท้องเสียไอ้สัตว์
ออกไปน้องเสีย
เออ
ไม่รู้
แม่งกินปุดปุดปุด
ดูดูตัวกูดูตัวกู
ไหน มึงอยู่ไหน
นี่กูแตกแล้ว เอากูแตกแล้ว ตัวกูแตกแล้ว
ใครทำเงินตกตรงนี้วะ
เอากูไม่ตายแล้ว
อุ้ย ไม่ทางนี้มันเถื่อนจังวะกินอะไรเข้าไปก็ระเบิดหมดทุกคนเลย กูจะปรุงอะไรให้กูไม่ระเบิดตัวตายวะใส่ระเบิดไปอะ โอ้ได้เป็นน้ำยา อ้าว เนี่ยกูตายอีกแล้วทำไมกูกินอะไรกูก็ตายหมดเลย
อ่ะ
เกิดอะไรขึ้นเอาอยู่ดีก็มีออร่าเอา
ทำไม กดเกมซีเรียสเลยไอ้โง่ กดเดินยังเนี่ย กด reset ก่อน
reset โอเค
เอาตัวกูหายเอ้า
โอเคกู reset ละ แล้วไงต่อ อ้าวก็ได้น้ำยามากินไปอีกรอบหนึ่ง
นั่นแหละแล้วกูจะ
บึ้ม
เอ๊ะนั่นแหละ
<laughs> จะ reset แล้วก็
กูทำอะไรดู
ใส่สมองลงไป อืมปรุงเป็นน้ำยาสีทองขึ้นมา แล้วบ้านกูมันอะไรเนี่ยใครระเบิดเต็มไปหมดเลย อ่ากินเข้าไป อืมเอาเอาระเบิดอีกอะ
มึงไหนมึงไหนมึงไหน
ก็อยู่ที่ก็อยู่ที่จุดกูนี่ไม่ได้ไปไหนเลย
โอเคอยู่เฉยอยู่เฉย
ไหน อยู่ใช้แล้วอ่ะ มีอะไรว่ามาเลย
เอ้ากูรอไหน ฮะ
ไหนอะไรมึงอะ
อะไรเนี่ย
<laughs> อะไรมึงนี่
สัตว์ เอาไป
<laughs> วิ่งวิ่งมาตั้งไกล
เอาไป กูไม่ได้อะ
วิ่งมาตั้งไกล เสียของหมดไอ้สัส
ไอ้สัตว์เฮ้ยสี่สิบเหรียญกูหายไปแล้วห้าสิบโลบัสกู
โง่ที่หมายโง่
เฮ้ยอยู่กับไอ้เหี้ยพวกนี้เลยไอ้พวกเหี้ยสองตัวนี้เลย
มามามาเอามาวางเอามาวางกูจะกิน
มาต้องต้องต้องเดี๋ยวมันเสียสายเออเสียล่าง
ปืนใหญ่นี่ใช้ได้ป่าวะ
มาเป็นกองดอกอะ
ปืนใหญ่นี่ใช้ได้ป่าวะ ได้เหรอใช้ได้ป่าวะ เฮ้ยเอา
ไปไปเลย
ทำไมกูเป็นหัวขี้เลย หน้ามันเงอ